都对宾利平台的潜力和相信的态度。
เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าการที่มีความเชื่อมั่นอย่างไม่ย่อท้อนะครับกับบิทนี่ว่าสามารถจะทำให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับนี่คือสิ่งที่เมื่อสักครู่นี้ผมพูดเลยนะก็คือความเชื่อมั่น
然而我们坚持不懈的分享宾利的消费创业模式，让越南的领导和会员们看到了宾利的独特之处，他们开始相信宾利平台的力量。
ก็คือตรงส่วนนี้นะครับ สมาชิกทุกคนที่เวียดนามนะเขาไม่ย่อท้อไม่หยุดหย่อนที่จะมอบสิ่งดีๆที่จะแชร์สิ่งดีๆตรงนี้ให้กับคนรอบตัวของเขานะครับสิ่งที่เป็นการทำธุรกิจแบบไร้กังวลตรงนี้นะครับการเริ่มทำธุรกิจที่ทุกคนก็สามารถทำได้นะครับแล้วตรงนี้แหละที่ เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าการร่วมมือกับบิทนี่นะครับมันจะประสบความสำเร็จได้
如今越南已经超过10万个会员，
ว้าว
证明了我们坚持不懈和勇于尝试的价值，我们创造了奇迹。
ณถึงณวันนี้นะครับที่เวียดนามเนี่ยมีสมาชิกเกิน 100,000 คนแล้วนะครับตอนนี้นะทุกคนมีความกล้ามีความมุ่งมั่นมีความชัดเจนในการเดินหน้าร่วมกันต่อไปครับ
正是这种信念和努力，使我们取得今天的成就。
ก็ อันเนี้ยนะครับสิ่งที่ประสบความสำเร็จจนถึงวันนี้นะครับก็ทำให้เขาระลึกถึงสิ่งที่เขาพยายามมานะครับ ก็นี่แหละมันคือความพยายามที่ความอดทนที่เขาพยายามทำมาตลอดครับ
我们希望泰国的精英们、领导们能与我们，能与自己的团队分享宾利平台的成功的故事。
เขาคาดหวังนะครับเขาก็คาดหวังว่า เพื่อนๆนะครับผู้นำแล้วก็สมาชิกทุกคน pacer ทุกคนของมูมอนะครับจะร่วมกันนะแบ่งปันร่วมกันแชร์บิทนี่นะครับแพลตฟอร์มบิทนี่เนี่ยออกไปให้กับเพื่อนเพื่อนรอบๆข้างของเรานะครับ
让我们鼓励身边的每一个人，让他们看到我们的成果和收获，激发他们对宾利平台的信心还有动力。
ให้พวกเขาเนี่ยนะครับให้คนรอบตัวของเราเนี่ยนะได้เห็นว่าเฮ้ยเราสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับเราสามารถได้รับผลประโยชน์จากการเข้ามาร่วมกับบิทนี่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยเชื่อมั่นนะครับว่าการเข้ามาร่วมกับเราเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น
同时，我也很高兴的宣布，在这里，让每一个人都令人振奋的消息。
อ๋อ ในขณะเดียวกันนะครับเขาก็อยากจะมาประกาศให้ทุกคนทราบที่มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก
比利即将在泰国曼谷举行一场盛大的表扬大会，历时将有5000名与我们并肩作战的精英们齐聚一堂。
ใน ปีนี้นะครับเดือนกันยาเนี่ยทางบิทนี่นะครับจะมาจัดงานนะจะมาจัดงานประกาศเกียรติคุณนะครับกับสมาชิกซึ่งรวมทั้งหมดถึง 5,000 คนด้วยกัน นะครับที่มาตอบแทนว่าคนที่มีความพยายามมีความขยันเนี่ยนะครับก็จะได้มารวมตัวกันนะแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีให้กับผู้ที่สำเร็จ
我们共同的努力，设定我们的目标，鼓励我们的团队，以推动1000名泰国家人们一起来参加我们这一场的表扬大会盛会。
<laughs> โอเคนะครับก็ เขาก็อยากจะเชิญชวนนะครับอยากจะให้สมาชิกmoomallของเรานะครับตอนนี้เราเป็นmoomallBFC ละใช่ไหมครับอยากจะเชิญเพื่อนๆ ทีมงานชาวไทยนะครับเข้ามาร่วมด้วยอีก 1,000 คนนะครับ 1,000 คนนะเราทำได้อย่างแน่นอน
那么公司将于。